เตาขาวนะครับ คลิปที่ 3 เปิดเตานะครับ อันนี้คือลักษณะถ่านที่ตรงกับปล่องเนรชินะครับ ผมหย่อนไม้หย่อนอะไรลงมา ถ่านตรงนี้ก็จะกลายเป็นถ่านที่ ไม้ แห้งแห้งแห้งหมาดบ้างเนี่ย โยนลงมามันก็จะลุกไหม้เต็มด้วยความรวดเร็วนะครับ ลุกไหม้ด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้น ตัวถ่านน่าจะเป็นอีกคุณสมบัติแตกต่างจาก ถ่านที่อยู่ข้างในนู้นเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บตัวอย่างถ่านนี้ด้วย เพื่อไปตรวจสอบว่ามัน มีลักษณะความเป็นรูพรุนยังไงบ้าง ผิวสัมผัสยังไงบ้าง นะครับแล้วจากนั้นก็จะเก็บ ถ่านแต่ละตำแหน่ง บนกลางแล้วก็ล่างลงไปแล้วไปตรวจเช็คทั้ง3จุดเลย ดูซิว่ากระบวนการที่เราทำไปในการ กระตุ้นอย่างง่ายมันได้ผลไหมนะครับ ถ่านพวกนี้เป็นถ่านที่ ได้จากการโยนไม้ลงมา เดี๋ยวก็เก็บไว้ตรงส่วนที่ไปตรวจนะครับ นี่มีขี้เถ้าด้วย ผมจะกวาดเอาไปทำเป็นถ่านบำรุงดินก็แล้วกันนะครับ ถ่านพวกนี้นะครับ ที่เป็นขี้เถ้าแล้วก็บางส่วนก็เสียหายเนี่ย ก็จะเก็บไว้เป็นถ่านบำรุงดิน อยากรู้ว่าไม้ที่เราใส่ลงไปตอนกระบวนการเนรชิเนี่ย แน่นอนมันไม่แกร่งนะครับ แต่ว่าผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คกัน โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ข้อสังเกตเห็นชัดมากๆที่สุดก็คือว่ามันเหลือเยอะกว่า ถ่าน ไอเตาเผาถ่านกองเพลครับ เตาเผาถ่านกองเพลเนี่ยถ้าเผาถึง900นะครับมันจะหายไป ไอ้ที่เห็นเนี่ยจะหายไปนู่นแล้วครับครึ่งหนึ่งมันจะเหลือเฉพาะถ่านหวังผล แต่ว่าในกรณีที่เราใส่ไอ้ไม้เข้าไปในปล่องเนรชีเนี่ย ข้อสังเกตแรกที่เห็นก็คือว่ามันเหลือถ่านมากกว่า เตากองเพลนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านปลายก็จะเสียหายบ้าง อันนี้เป็นถ่านที่อยู่ถัดจาก ไอ้นี่ไปนะครับอยู่ถัดจากตรง มีความแกร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาถ่านตัวนี้ไปตรวจนะครับ เพราะว่ามันอยู่ส่วนหน้านะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้แท่งหนึ่งก็แล้วกัน เพื่อที่จะเอาไปตรวจ ดูพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ เนี่ยฮะ ผิวสวยนะครับ สรุปแล้วผิวถ่านที่สวยเนี่ย ปัจจัยที่มีผลมากที่สุดก็คือการผึ่งไม้ให้แห้ง นะครับกับการวางตั้ง เพราะอะไรเพราะลองเปรียบเทียบกับถ่านตัวนี้ครับ ถ่านที่ผมเก็บเนี่ย จะให้ดูครับ อันนี้คือ ลักษณะผิวของถ่านที่โยนไม้ลงไปเลยเห็นไหมครับ มันจะมีน้ำอะไรไม่รู้อะไรผุดออกมาเนี่ยผิวมันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยลองเปรียบเทียบกับผิวอันนี้ เนี่ย ผิวถ่านต่างกันมาก ต่างกันตรงไหนตรงความเร็วและความช้าในการเผานั่นเอง นะครับ สรุปแล้วเนี่ยต้องเผา ด้วยอัตราเร็วที่ อัตราการให้ความร้อนที่ช้ามากๆนะครับที่ช้ามากๆเดี๋ยวผมจะ เก็บถ่านออกมาครับ ประสบผลสำเร็จมากเลยผมคิดว่านะครับ เนี่ยผิวถ่านสวยหมดเลย ได้ถ่านเยอะมากด้วยครับ แต่ละถ่านนี่แกร่งหมดเลยครับ โอ้หาคำหายตั้งนานครับ คำหายตั้งนาน เดี๋ยวผมจะ เก็บตัวอย่างถ่านนี้ไป อันนี้เป็นอันที่สอง ผมจะไปให้เขาตรวจดู พื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ่านนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ตรงกลางมาอีกหน่อยนึง เอาไปให้เขาตรวจพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ วางเรียงไว้ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนเพราะมันจะยาวเกินนะครับ โอเคครับ ก็ได้ถ่านรูปพรรณสวย สวยหมายความว่ารูปพรรณที่ดีเนี่ยเยอะกว่าเตากองเพลเยอะเลยครับ ก็ไม่เชิงเยอะก็ได้ประมาณ เยอะกว่า 40-30% นะครับ ถ่านสวยถ่านแกร่ง นะครับ โอเคเลยอ่ะ โอเคเลยครับ เนี่ยตัดเป็นถ่านแช่น้ำดื่มได้สบายอันนี้คือไอ้โคนไม้ นะฮะพวกนี้โคนไม้ กลางไม้ สวยๆ โอเคเลยครับ ผิวก็สวยใช้ได้ ส่วนพวกนี้คือถ่านที่หน้าเตา โดยรูปพรรณโอเคผมว่า โอเคเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูความต้านทานกันนะครับ เดี๋ยวมาดูความต้านทานกันนะครับ คือผมสุ่มๆยิกเช็คมาหยิบมา เท่าที่ผมตรวจดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาวัด โคนก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับโคนก่อน 2.7 2.6 โอห์มนะครับโคน เดี๋ยวไปดูที่กลางลำ นะครับกลางลำ 1.4 นะครับประมาณ 1.4 1.5 ไปดูที่ปลายแต่ว่าตรงปลายเนี่ยเนื่องจากว่า ผิวพรรณเขาเสียหายนะครับต้องตัดออก เดี๋ยวไปดูความต้านทาน 1.3 1.3 นะครับ สรุปแล้วตลอดทั้งแท่งนี่ต่ำกว่า 5 โอห์ม หยิบขึ้นมาสักแท่งหนึ่งแท่งนี้หนาๆดูสิเป็นยังไงนะครับ เอาตรง กลางก่อน ไอ้โคนก่อน โคนแบบตั้ง 2.7 นะครับ ต่อไปกลางค่อมข้อ ตรงข้อนี้เขาจะเป็นไอ้นี่ครับ 1.7 1.6 นะครับ ตรงปลาย 1.8 นะครับ โอเคคือถ้าเผานานพอเนี่ยความต้านทานก็จะไม่ต่างกันเยอะ ตลอดทั้งแท่งเนี่ยนะครับ ลองดูไม้ที่ผ่า เอาโดนจากปลายเลยนะครับจากต้นถึงปลายเลยนะครับ จับสองมือ จากต้นถึงปลายนี่ 4.1 โอห์มนะครับ ดูความแกร่งนะครับ ดูความแกร่ง ต้องหาไม้เนื้อแน่นๆ ใช่เนื้อแน่นๆ จริงๆก็นี่ก็โอเคผิวสวยๆ แต่ละแท่งก็จะมีเสียงแตกต่างกันไปนะครับ ผิวนี่สวย เดี๋ยวไปตัดเป็นถ่านแช่น้ำดื่มได้สบาย ผิวสวยๆ อันนี้ผ่าสี่ อันนี้ผ่าสี่ ผิวสวยตลอดแท่งเลยครับ ผ่าสี่ผิวสวยตลอดแท่งเลย อันนี้ผ่าสองลำเล็ก โอเคเลย นี่ผ่าสี่ เนี่ยผ่าสี่สวยครับ ผ่าสี่ตักผึ่งแห้ง ผ่าสี่ นี่ผ่าสอง ตรงปลายเสียหายนิดหน่อย ความแกร่งสู้เกากองเพลไม่ได้นะครับ อันนี้กระบวนการวิ่งเร็วกว่า ก็เดี๋ยวไปดูผิวสัมผัสกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาราธอนยาวมากนะครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ